สวัสดีครับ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 ผมสวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาจากไหนครับพี่
เขาสวนกวางครับ
อ๋อไก่ย่างครับพี่ <laughs> นะครับผม อันนี้ทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่ครับ
โอ้ยดูคลิปดูไอ้นั่นเยอะเยอะเลย หลาย
อ๋อ ดูไลฟ์มา
เป็นปีแล้วเป็นปีแล้ว
แล้วทำไมถึงวันนี้เนี่ยตัดสินใจมาเกิดจากอะไรพี่
พ่อผ่อนรถคันหนึ่งอยู่
ครับ
ทีนี้มันใกล้จะหมดแล้วก็เลยมา
มา นะครับมา
ครับ
ก็นี่เลยครับแล้วเป็นไงพ่อ ออกใหม่7-8 แสนนะ เหลือ4กว่า รู้สึกไงพ่อ
ก็ดีครับเยี่ยม
นะครึ่งหนึ่งนะ เพราะถ้าออกใหม่นี่น่าจะดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ใช่ตัวนี้พ่อผ่อนประมาณเท่าไหร่
8,000ครับ
7-8 พัน
8,000กว่าบาท
อ๋ออันนี้คือรวมประกันชีวิตแล้ว
8,000 นิดๆใช่
แล้วถ้าไม่รวมอะพ่อ น่าจะ
ใช่ไหมเจ็ด
7,000 กว่าบาทนะใช่ไหม7,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้แล้วเป็นไงพ่อได้โปรโมชั่นอะไร
ครับ 10เลขแสน
ก็คือเอาแบงค์10มา
ใช่
เอาส่วนลด100,000ไป ใช่ไหมพ่อเนาะประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ออกยากไหม
ไม่ยากครับซื้อคนเดียวไม่มีคนค้ำด้วย
โอ้โห นานไหมพ่อกว่าจะอนุมัติ
ก็ไม่นานนะ
หลังจากเขาไปตรวจสอบแล้ว
ใช่ครับ
ก็ประมาณวันสองวัน
ครับ
รู้เรื่อง
ครับ
นะครับ โอเคครับพ่อวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับเหมือนที่บอกครับใครที่กำลังจะออกแคปยกสูง7เกือบ8 แสนนะนี่มันอาจจะต้องดาวมัน โอ้คิดว่าจะยกสูงไปออกใหม่ดาวเท่าประมาณเท่าไหร่พ่อว่า
พ่อก็ไม่รู้นะเพราะไม่ได้ค่อยไปสอบถามมันก็คงจะเป็นแสนมั้ง
โอ้มาหาป๊อปเลย โอ้โห
ใช่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับก็วันนี้บอกครับไปออกใหม่เนี่ย ใครที่ไปออกใหม่ก็ฝากนิดนึงนะครับ มันก็ใช้วัน7-8 แสน แต่มาหาป๊อปอะไม่ต้องใช้เลย แล้วก็เหลือแค่400,000กว่าบาทด้วย แล้วก็ผ่อนแค่หลักพันนะฮะเหมือนที่บอกนะครับ ผมรับประกันให้พ่อเหมือนป้ายแดงนะ ถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพี่ก็ไปไม่กับไม่เอามาคืน โอเคนะครับพ่อ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ นี่อัดวิดีโอไม่เป็นหลักฐานพ่อสบายใจเลยนะเนี่ย นี่อ่ะให้ดูครับ ตัวนี้ก็วันนี้บอกครับ เป็นยกสูง เป็นตัว E นะ คือไม่ใช่ตัวโลนะครับลูกค้ากระจกพับได้ครับสวยๆอย่างนี้เลย เป็นไงดูแม็กดูยางดิเป็นไงฮะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ้โหรถมือสองดอกเบี้ยแพงอ่ะผมให้พี่ดูที่ดอกยางครับ สำหรับผมมีแค่ดอกยางครับที่หนา ส่วนดอกเบี้ยบางนิดเดียว2 บาทตลอดสัญญา สุดยอดป่ะ แต่ถ้าเครดิตดีนี้ฟรีดาวน์ดอกเบี้ย0%ตลอดสัญญาได้ นี่แหละดอกเบี้ย0%ตลอดสัญญา ถ้าไม่มีเครดิตขอเป็นพนักงานบริษัทหรือ salary ก็ได้เหมือนกันถ้าไม่ใช่เป็น salary ดาวน์30แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะครับผมนะนี่ให้ดูครับข้างใน งวด7-8 พันนะลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ลองดูชุบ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 ปวดขาครับปวดขาโลโก้ตัว E ชัดเจนครับ นี่ข้างหลังนะ อยากได้อย่างนี้อีกกันเดไปครับพี่ไป4คนแรกครับ กดไลค์กดแชร์ที่อะไรไม่ออกคอมเมนต์เลข4เข้ามานะครับ จัดไปฮะเดี๋ยวผมหาให้อีกนะเหลืออีก4ครับสุดท้ายครับ ขาวดำเทาบอล4คนแรกผ่อนอีก 4,000 กว่าบาทครับโทรมาเลยครับ
0945260324 หรือ @ccca ครับ